สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Digital Today กับผมปองขวัญดาวกระโดน
Digital Today ผมสมยศนามพุทธา
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
ครับครับ
ครับอะไร
โอเคครับ เดี๋ยวบ้านนี้เท่าไหร่คะ
อะไร
ลูกค้าโทรมาลงทะเบียน
อ๋อโอเค ครับเรื่อง
ก็นี่จะมารับกล่องไง
อ้าวโทรหาคุณด้วยเหรอ
โอ้โห คุณปองขวัญยังไงเรื่องกล่องเนี่ย
โอ้โห
ก็บอกว่าก็คือเรื่องของให้ทุกท่านเนี่ย
ครับ
อยากสะดวกจริงๆก็คือจะต้องมาลงทะเบียนก่อน
โทรเข้ามาเพื่อลงทะเบียนจองสิทธิ์การใช้ยังไม่ต้องรับเลยก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวหมดถ้าอยู่ในช่วงที่เราโปรโมชั่น นะครับ
แต่รีบมารับนะครับต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดด้วยนะครับกล่องดีๆ
ใช่ครับ
กล่องฟรีๆ ต้องกล่อง CTH นะ
ส่งความสุขนะครับ
ครับผมต้องบอกว่าอยากทุกท่านรีบมารับก่อนเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ
พวกเราพนักงานส่งความสุขก็
คุณไม่สงสาร call center ผมอ่ะช่วงนี้เนี่ยโอ้โหสะบักสะบอมกันเรื่องรับสายเนี่ยแหละครับ
ผมทุกท่านครับ ผมเคยถามพนักงานส่งความสุขที่ทำแผนกของ call center
ครับ
ถามน้อง เป็นไงบ้างกับการรับโทรศัพท์เขาบอกคุณปองขวัญทั้งวันเลยโทรมาทั้งวันเลยแล้วยังไง
อ่าฮะ ครับ ครับ
ก็ไหวนะครับก็เขาบอกว่าแล้วทำไมถึงไหวก็
ครับ
จะทำทุกอย่างเพื่อลูกค้าของเราโอ้โห
ถูกโอ้โห
ผมฟังแบบ
ประทับใจหายเหนื่อย
น้ำตาจะไหลอ่ะโอ้โหผมไม่เคยอยากจะบอกว่าเพราะ
แม่ ชื่ออะไรชื่ออะไรเดี๋ยวจะได้ไปชื่ออะไร
ใครนะ ผมไม่ให้หรอกแต่ว่าอะไรนะชื่ออะไรดอเด็กดอเด็ก
โอ้โห นั่นน่ะไม่ต้องไล่เลย
แต่ที่จำได้ อะไรแต่ได้นะ
นั่นน่ะ
เขาบอกน้องนี้เขาบอกเป็นดาวส่งความสุขด้วย
ล่ะ
น่ารักก็บอกว่าบริษัทส่งความสุขยินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับเรื่องของการรับกล่องนะครับทุกท่านครับ
ครับ ครับยินดีครับ ถูก ครับ
ผมบอกว่าเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่างที่ครั้งที่แล้วพี่เคยบอกไงนะคุณยายอายุเท่าไหร่
90
ก็ยังมาที่นี่เลย
หลายเจเนอเรชันนะครับ
มาแบบโอ้โห แล้ววันนี้ครับทุกท่านครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ คุณตา คุณยายอามงอาจงมากันตรงนี้มากันเพียบ
อามาอาเจ ครับเหลือใคร
ก็เหลือลูกๆหลานๆนี่แหละครับ
ซุปเปอร์จิ๋ว
ซุปเปอร์จิ๋วก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับ ต้องบอกว่ามีลูกค้าอีกหนึ่งท่าน
ครับ อือฮึ
ยกมาทั้งบ้าน
ครับ
แล้วตอนนี้ เขาพร้อมหรือยังไม่รู้ แต่ผมว่าท่านคนนี้ลูกค้านี่พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้เขาสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ว้าว อยู่ไหน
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 อยู่นี่
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องเพกครับ
โอ้โห
อ๋อ เดี๋ยวพี่
ครับ
เราผมว่าคำถามผมก็พูดชัดถ้อยชัดคำนะ
อ่าฮะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ครับ
เผ็ดครับ
เผ็ดครับ
ครับครับ
พี่ไปกินพริกมาเมื่อไหร่
นั่นน่ะสิเมื่อกี้เขากินอะไรลูกชิ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่ามาเกิดมาผมก็ไม่เคยเจอ
ครับ
ใครไปตั้งเด็กลูกเราชื่อน้องเผ็ด จริงไหมชื่อเผ็ด
จริงครับ
อ๋อแล้วกินข้าวมาเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ
<laughs>
น้องเพจของเราเองนะครับน้องเพจครับชื่อจริงชื่อน้องอะไรครับ
ครับ
ชวัชชัยศรีสาครครับ
โอ้โห
โอ้โห
อยู่โรงเรียนอะไร
ไปมาผ้าประจัดทองครับ
อือหือ
ตอนนี้อยู่ปอะไรครับ
ป.1 ครับ
ทับอะไร
ทับ1ครับ
ทับหนึ่งคุณครูประจำชั้นชื่ออะไร
คุณครูแดงครับ
โอ้
นี่
โห
แสดงเด็กคนนี้ข้อมูลเป๊ะ
ชัด อือหือ
นักเรียนโรงเรียนกระจาดทองมีทั้งหมดกี่คน500คน กี่คน500
14 คนครับ
อ๋อกี่คนนะขออีกที
14 คน
14 คนนะครับ
14คน ชื่ออะไรบ้าง
อืมชื่อไก่
พอผมว่าเวลาเราไม่พอแน่ๆเลยครับเพราะว่าถ้า14คนตอบขนาดนี้นะครับวันนี้น้องเพจ
<laughs> เออ ครับ
มาทำอะไรครับ
มาทำอะไรลูก
มารับกล่องดิจิตอลครับ
โอ้โห
โอ้โห
มารับกล่อง
จับมือทีจับมือทีเนี่ยเด็กมัน้น่ารักอ่ะ
โอ ยโอ้ย
ถือว่า
อื
เด็กอายุเท่าไหร่นะ
ม
อายุ
กี่ขวบครับ
พี่นึกตามเป็นไหม
7 ขวบครับ
7 ขวบยังรู้จักกล่องไงนะ
นะ
ดิจิตอลครับ
ดิจิตอลโอ้โห
จับมือ จับมือฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นเนี่ยเด็ก
โอ้โห
ผมนี่ชอบก็คือแบบ
อ่า
เก่งแล้วใครเป็นคนบอกให้มารับกล่องครับ
แม่ครับ
แม
โอ่
วันนี้มาใครครับ
้
มากับคุณพ่อคุณแม่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
คุณพ่อน่ารักมากมารับกล่องเลยนะ
ดิจิตอลครับ
โอ
จับมือจับมือจับมือเก่งเก่งนี่เก่งเด็กเก่งครับผมชอบ
้ เข้าคอนเซปต์ของ CDH Family เห็นป่ะโอ้โห
นี่ครอบครัว
ครอบครัว
น้องเพชรครับสอบถามนิดนึงน้องเพชรแล้วทุกวันตอนเลิกเรียนแล้วทำกันบ้านแล้วนะครับน้องเพชรชอบดูช่องไหนครับ
อ่าฮะ อือหือ ครับ ครับ
ห้อง7ครับ
ช่อง 7
ช่อง 7 ดูเรื่องอะไรครับ
ดูเรื่องอะไรครับลูก ติ๊กตอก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 
ผมตอนนี้ผมก ลัวเด็กมากเลย
ครับกลัวอะไรครับ
ชอบดูช่องไหน
อ่า
ช่อง 7เรื่องอะไร
ครับ ครับ
คุณชายจุฑาเทพ
โอ้โห
มากันทั้งคณะเลยนะ
แม่
แม่จะมาขนาดนี้ก็คือเรามีเกมให้เล่น
ซีรีส์ครับ ครับ
มีเกมให้เล่นนิดนึงนะครับเกมนิดนึง
อ่าฮะ ครับอือฮึ
ต้องบอกว่า เคยดูตลกไหม
เคยครับ
นะ
อ่า
คุณผู้ชมครับท่านสมาชิกครับเด็กคนนี้เขาบอกว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
เรามาดูพร้อมๆกัน
โอ้ดูกัน
รายการของเราบอกว่าทุกแนวเลยดีกว่าครับวันนี้ของเด็กชายเพชร
ครับ ครับ อ่าฮะ
นี่อะไรเอ่ย ถามว่านี่อะไร นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรหัว
หัวครับ
นี่ ไหล่
ไหล่ครับ
แต่นี่
ตูดครับ
พร้อมนี่อะไรครับบอกดูทางบ้านด้วยนุ่นนี่อะไรครับ
หัวครับ ไหล่ครับตูดครับ
อ่า
พร้อมไหมพร้อมยังพร้อมยังครับพร้อมยัง
ครับครับอ่ะพร้อมยัง
พอแล้วครับ
1 2 3
หัวไหล่
นี่
ตู ตูดครับ
อ่า
หัวครับ
อ่า
ไหล่ครับ
ครับ
หัวครับ
ครับ
ตูดครับ
ครับ
หัวครับ
ครับ
หัวครับ
ครับ
ไหล่ครับ
โอ้โห
หัวครับ
โอ้โห
ตูดครับ
โอ้โห
ไหล่ครับ
โอ้โห
โอ้
เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้โห
ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ถือว่าเก่งแล้ว
โอ้โหสมาธิดีมาก
วันนี้
อืมครับ
นะครับน้องเพชรของเราเองนะครับ
ครับผม
ผมไม่ได้กลับเป็นมือเปล่าแน่นอน
น่า
นะครับน้องเพชรครับยังไงเดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะครับบอกพ่อแม่ว่าช่วยยกเก้าอี้กลับไปด้วยนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ครับเป็นนะเป็นนี่เลย
ของสวยๆนะครับให้คุณพ่อคุณแม่
นี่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 นี
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
่ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าอ่า
เดี๋ยวผมมอบให้ดีกว่ามอบให้ดีกว่า โอเคครับ
อ่าอ่า
ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
โอเค
เด็กคนเราเนี่ยผมว่าเด็กคือการสร้างสรรค์
ครับ ครับ
เพราะผมว่าไหวพริบของน้องน้องเลยนะ
อือฮึ
น้องเพชรครับ
ครับ
ผมว่าโรงเรียนนี้สอนดีมากทำให้เด็กมีอัจฉริยะขนาดนี้
อ่าฮะ ครับ
นี่ครับพอไหว้ปุ๊บรับเลยรับ
อือฮึอืมอืม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยผมชอบอ่ะแบบผมรักเด็กเลยอ่ะผมรู้โอเคมาก
อืม อ่าอืม
เห็นไหมครับ
ครับ
น่ารักนะ
<laughs> เออ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
คุณพ่อชื่ออะไรลูก
ต้อมครับ
อะไรนะ
คุณพ่อต้อมครับ
พ่อต้อมพ่อต้อมครับ
อ๋อพ่อต้อม พ่อต้อมมีแม่กี่คน
เอ้ย
หนึ่งคนครับ
อาจา
คุณแม่ชื่ออะไร
รย์
แม่พึ่งครับ
แม่พึ่ง
แม่พึ่ง
คุณแม่พึ่งมีพ่อกี่คน
หนึ่งคน
นะครับครับตอนนี้บอกฝากทางสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนิดนึงครับว่าอยากเชิญชวนบ้างครับ
อืม
ให้รีบมารับ
ให้มารับกล่องเหมือน น้องเพจไหม
น้องเพชร นะครับ
ครับ
บอกครับบอกขอให้มารับกล่องนะครับพูดสิ
ขอให้มารับกล่องนะครับ
กล่องอะไรเอ่ย
วิจิตเติ้ลครับ
โอ้
วันนี้ขอบคุณน้องเพชรมากๆเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณน้องเพจมากครับขอบคุณครั
บั
บครับอือหื
น่ารักน่ารักน่ารักจริงๆเลย
อ
เฮ้ย
เห็นไหมของเราเนี่ยครบรสทุกบรรยากาศ
พี่
ครับ
อยากได้ลูกน่ารักน่ารักแบบนี้ไหม
ครับอยากได้
จริงปะเนี่ย
จริง
พี่พูดแล้วนะ
ครับ
อยากได้ไหม
อยากได้
เด็กฉลาด
ครับ
พูดเก่งความจำดี
ครับ โอ้โหเป๊ะ
ง่ายนิดเดียวครับพี่
ทำไง
พี่เอาเมียเขาไปนอนกับพ่อเขาครับ
โอ้โห
ออกมาฉลาดเป๊ะเลยนะครับแค่ถ้าบอกนอกเหนือจากเรื่องของการมารับกล่องแล้ววันนี้เรื่องของประชาสัมพันธ์ของรายการดิจิตอลของเรามีบ้างครับ
เป๊ะเลยล่ะครับ ครับ ครับ นอกจากที่มีข่าวดีๆไปบอกแล้วว่าลูกค้าประเภทของลูกค้าเราเนี่ยมีอยู่ประเภท2ประเภทคือประเภทบ้าน
ครับผม
แล้วก็อาคารกลุ่มนี้เราเรียกว่า กลุ่มบ้านพักอาศัยใช่ไหมครับการบันเทิงทั้งหมดที่รับกล่องไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าการบันเทิงในครัวเรือนในครอบครัว
ครับผม ครับผม
แล้วประชาสัมพันธ์อีกอย่างนึงคือกลุ่มลูกค้าที่เราเองได้ลิขสิทธิ์มา ก็คือกลุ่มลูกค้าเชิงพาณิชย์หรือเชิงการค้าการขาย
โอ้ก็แต่ผมว่าและอย่างร้านค้าทั่วๆไปล่ะครับตอนนี้
ครับร้านค้าทั่วๆไปเนี่ยก็คือถ้าซื้อไปแล้วไปดูในบ้าน ก็ถือว่าเป็นเพื่อความบันเทิงในบ้าน
อ๋อคือไปคือของบ้านคุณ
ใช่ครับ
และถ้าเผื่อมีแบบอาหารการกินมีเครื่องดื่มอยู่ด้วยล่ะครับ
มีเครื่องดื่มมีอะไรเรียกว่าเชิงพาณิชย์เนื่องจากมีบุคคลที่3เข้ามาเป็นลักษณะของการค้าการขาย
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าอีกหนึ่งประเภทซึ่งส่งความสุขเนี่ย มีกล่องเนี้ยสำหรับที่นี่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ของ EPL
โอ้โหนั่นแสดงว่าร้านค้าทั่วๆไปทุกอย่างเนี่ยสามารถดูฟุตบอลได้
ใช่
ไม่ช้อนในบ้านอย่างเดียว
คือไม่ต้องแอบดู
ไม่ต้องแอบดูละ
ไม่ต้องไปแอบดูเอากล่องไปซ่อนนะนี่กล่องในบ้านมาดู ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า ความไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขในการที่ใช้บริการ
ครับผม
นะครับ
และตอนนี้ก็คือพร้อมแล้วสิ
พร้อมแล้วสำหรับ
CTH
พร้อมเลยนะครับพร้อมที่ให้บริการสำหรับกลุ่มเชิงพาณิชย์
ครับผม อืม
อย่างเรื่องร้านข้าวต้มนะครับ ที่เป็นคาเฟ่หรือเป็นสถานบันเทิงต่างๆ
อืม
ที่ต้องการเอาไว้ให้ลูกค้าดูที่เป็นจอตู้ก็แล้วแต่
อืม
นะครับเป็น LCD ก็แล้วแต่ และถ้าเกิดหนักๆเข้าก็ยิงโปรเจคเตอร์เวลาไปดูกันฮะลิเวอร์พูลเอ้าโหแมนยูอะไรเงี้ย
อือหือนั่นแสดงว่าบริษัทส่งความสุขพร้อมแล้วสิครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ พร้อมแล้วที่จะให้บริการท่านนะครับ
นั่นนะครับต้องบอกว่าท่านสมาชิกนะครับรู้จักเพื่อนๆต่างๆเรื่องของการร้านค้าทั่วๆไป
ครับ ถูกครับ
ร้านอาหารเครื่องดื่มช่วงเย็นๆนะอาหารทั่วๆไปนะครับติดต่อเลยครับเพราะว่าฟุตบอลกำลังเดินทางมาถึงแล้ว
ก่อนที่จะเปิดฤดูกาล
นะครับแสดงว่าเพราะว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยเวลาดูฟุตบอลดูที่บ้านเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยมาหรอก
มันดูคนเดียว
มันต้องดูแบบเฮพร้อมกันอ่ะ
เดี๋ยว
เอายิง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 อ่ะ
โอ้โหลุ้นลุ้นลุ้น
หรือว่าแม่ลุ้นกันเองก็
ปันปันปันโอ้โห
นะครับเรียนเชิญนะครับร้านค้าทั่วๆไป
ครับ ครับผม
รีบมาเลยรีบมารับกล่องเลยนะครับ
วันนี้ส่งความสุขพร้อมที่ให้บริการท่านแล้วในเชิงของพาณิชย์
แน่ น่ารักขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างเช่นเคย
ครับ ครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าณตอนนี้
โอ้โหมาทีไรก็ต้องมีของฝากของแจกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ วันนี้เอางี้ว่าเป็นเสื้อของอะไรครับ
ครับครับ วันนี้เรามีเสื้อจากนะครับ นี่คร
คัรับผมแกะสิแกะสิ
บ กะชิกะชิแบะแบะแบะแปะแปะ
ไหน ไม่ใช่มันแพ้
ไม่ใช่ละครับ
นะครับนี่เลยเสื้อสวยๆจาก
ชนะแปด
นี่ครับคุยข่าวช่อง8 สวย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 ตัวนี้สวยครับ
ครับ ขอผมได้ปะ
ไม่ได้ผมต้องให้สมาชิก
โอ้โหผมอยากได้
ผมต้องให้สมาชิกผม
แม่สวยผมชอบดูแล้ว
ทำ
ชอบ
เขาชอบให้ลูกค้าเรา
ครับโอเคงั้น
เรามีให้2ตัว
สองตัว
คำถามของเรา
ถามว่า
เอาง่ายๆไปเลย
เอาง่ายๆไปเลยนะครับเมื่อสัก
เด็กผู้ชายเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้
หัวไหล่ตูด
ใบให้อยู่โรงเรียนมหาภาพกระจาดทองอุปถัมภ์
ถูกต้อง
เด็กผู้ชายคนนี้ที่มารับกล่องดิจิตอล
ครับ
เด็กผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรแค่เองครับ
โอ้โหง่ายมาก
ถ้าทุกท่านเอาเลยครับเสื้อ2ตัว
ขอให้เป็นแฟนคลับของ Digital Today
ครับโทรไปทันทีเลยครับ
แล้วก็เป็นลูกค้าของส่งความสุขเท่านั้น รีบโทรเข้ามา
ที่เบอร์
0
0909230448 นะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลย
ครับ
เหลือโทรเบอร์นี้ไม่ติดอนุบอกลูกค้าเธอเยอะมาก
โอ้โห
โทรไปเบอร์ออฟฟิศเลย7
027592588
นะครับแหมเสื้อสวยอะ
ครับ สวยสวยสวย
รีบนะครับรีบนะครับมีจำนวนจำกัดมีแค่2ตัวเท่านั้นเองครับ
ครับครับ
น้องคนนี้ชื่ออะไร
น้องเขาชื่อว่าอะไรนะครับ
นะครับ คุณผู้ชมครับเวลาหมดเวลานะครับกับรายการ
ครับ
Digital Today กับผมปองขวัญดอกกระโดน
Digital Today ผมสมยศนามพุทธา
ต้องลำลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลย เจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียว อยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกัน